ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานคือดับกิเลสแล้ว ไม่มีเบญจขันธ์เหลือเบญจขันธ์คือพระจิตดับไปแล้ว เป็นนิพพานไปแล้ว เหลือแต่ซากสังขารซึ่งเราเรียกว่าพระศพ ให้ได้ปฏิบัติตามศาสนพิธีและเป็นบุญของเรา ไม่ใช่บุญให้ท่าน ไอ้บุญให้ท่านเป็นความประสงค์ของเราแต่จริงๆแล้วเป็นบุญของเราเราบูชาสังฆคุณ ว่าหนึ่งอาหุนโยตอนพระองค์ยังทรงพระชนอยู่เป็นผู้ที่เราควรเอาของไปถวายปัจจัยสี่ ปาหุนโยเสด็จไปบ้านเราตั้งแต่ยังไม่มีสมณศักดิ์จนถึงมีสมณศักดิ์ ไปสู่บริษัทองค์กรใหญ่ๆทรงเป็นแขกที่มีเกียรติทำให้เราดีใจได้หน้านำมาซึ่งสิริมงคล ทักขิเนโยเป็นทักขิเนยบุคคลซึ่งเราทำบุญแล้วจะสามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติของเรา ที่มีทุกข์ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขให้สุขยิ่งขึ้นไป อัญชลีกรโยเป็นผู้ที่เราควรทำอัญชลีประนมมือไหว้และเจริญบทสังฆคุณ อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นนาบุญของเราที่เราหว่านบุญลงไปแล้วเราจะได้กลับคืนมาอิชิตังอะไรที่เราปรารอะไรที่เราขัดข้อง ความขัดข้องก็หมดไปปฏิตังอะไรที่เราปรารถนาก็ได้มาโดยเร็วไว นี่เราสวดอย่างนี้แต่ว่าความเสแสร้งของมนุษย์มันมี ถึงได้บอกว่าตอนอยู่นะพระนิพนธ์ไม่ค่อยมีใครศึกษา พระจริยาไม่ค่อยมีใครฝึกหัดพระโอวาทไม่ค่อยมีใครปฏิบัติพระจริยวัตรไม่ค่อยมีใครลอกเลียนแบบ แล้วเป็นไงอ่ะพอนิพพานแล้วก็ พระเครื่องขึ้นราคา เส้นพระเกศามูลค่าแพง บริขารมีคนยื้อแย่งทายธรรมมีคนอยากแบ่งเป็นของตัวสี่เรื่อง หนึ่งพระเครื่องขึ้นราคาณขณะนี้ใครเก็บพระเครื่องไว้ตั้งแต่รุ่นแรกๆจะเป็นรูปเหรียญพระองค์ท่านหรือแม้แต่รุ่นสุดท้ายขึ้นราคาคนยังตามมาหาอาตมาเลย ท่านคุณ ที่รับถวายมาวันนั้นยังอยู่ทั้งชุดไหม วันที่3บอกไม่อยู่แล้วถามทำไมเอาไปให้นู่น นะโยมอะไรนามสกุลเจมบุรเศรษฐ์ เขามีสำนักอยู่ที่ ถวายวัดปฏิบัติธรรมอยู่ที่ชลบุรี อาตมายกให้เขาไปแล้วแหมท่านอยู่ทุกวันนี้นะท่านนะ โอ้โหท่านรู้ไหมราคาเท่าไหร่บอกไม่รู้ก็ให้โยมไปแล้ว นี่พระเครื่องคือราคาเส้นพระเกศามูลค่าแพง ในพระนั้นยังมีเส้นพระเกศาบรรจุอีกนะองค์นี้แหละแพงสุด บริขารมีคนยื้อแย่งอะไรที่เป็นบริขารพระองค์ความจริงก็ยื้อกันมานานแล้วจนเกิดข่าวท่าน ทายธรรมมีคนอยากแบ่งเป็นของตัวอะไรที่เป็นของพระองค์ที่เขาถวายมาก็อยากจะแบ่ง เอามาเป็นของเราเขาเรียกมรดกสังฆราช เอาไปทำไม มันเป็นพฤติกรรมที่หลังจากตายคนก็พระก็เหมือนกันคนก็เป็นอย่างนี้ที่มียศศักดิ์พระก็เป็นอย่างนี้ แล้วไม่ถือว่าเป็นการเสแสร้งเหรอ อาตมาต้อง บอกท่านทั้งหลายว่าอย่าเสแสร้งอย่าแกล้งทำ ทำอะไรแล้วให้มันจริงใจ คนจริงใจนั่นแหละจะได้บุญกุศล